ทุกวันนี้การจากไปของพ่อเนี่ยคือพี่บอกตลอดเลยพ่อเนี่ยเป็นครูสอนพี่มาทุกอย่างแม้กระทั่งการจากไปของพ่อก็สอนพี่ อ่าพ่อไม่เคยสอนเป็นคำพูดนะแต่เขาทำให้ดู
ครับ
แม้แต่วันที่พ่อละก็ทำให้ดูเนี่ยว่าเราก็อยู่ไม่ยั่งยืนพี่เวลาพี่มองบ้านหลังเนี่ยเรียกว่าพ่อก็สร้างมาทุกอย่างเนาะพ่อก็รักบ้านหลังนี้แล้วพ่อก็เอาอะไรไปไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่พ่อสร้างมามากมายพ่อก็ต้องทิ้งหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
อืม
เราก็เช่นกันเราก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยช่วงที่เรายังบริหารจัดการทรัพย์เหล่านั้นอยู่อะเราต้องใช้อย่างฉลาดอะค่ะใช้อย่างฉลาดยังไงฉลาดก็คือให้เพื่อเป็นประโยชน์กับอย่างที่พี่บอกอะโลกใบนี้กับธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมกับชีวิตอื่นให้มากที่สุดอืมตายไปแม้แต่ร่างนี้เราก็เอาไปไม่ได้บางทีพี่นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยนั่งนิ่งๆเนี่ยอยู่เนี่ยอย่างที่พี่บอกค่ะมองรอบบ้านเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ ไม่ได้ ครับ
เนี่ย พ่อก็ทำไว้ใหญ่โตก็ก็ต้องทิ้งไปอะค่ะ
อืม
อย่างที่อุ๋ยบอกค่ะพอเกิดกับคนใกล้ตัวเราเนี่ยมันมัน
มันถึงใจอะ
มันถึงจะ เข้าไปในจิตเราจริงๆอะค่ะ